Door Antioch train now approaching platform two.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ วันนี้ก็อาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ busy มากๆ เนื่องจากว่า คือจะเป็นอาทิตย์ที่ เสาร์นี้จะรับปริญญาแล้วเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็คือ ออกมา เพื่อถ่ายรูป portrait ที่มหาลัย นางน่า จะให้บอกว่าถ่ายรูปแล้วลงเป็น photobook อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ มารับชุดครุยด้วย ตื่นเต้นในที่สุด ความฝันก็ จบสักที ไม่ใช่ความฝันตัวเองด้วยนะ ความฝันความฝันของแม่ เออเหนื่อย ก็เดี๋ยวนี้ตอนนี้เพิ่งออกจากบาร์ กำลังจะเดินไปที่ อาคาร ออฟฟิศเพื่อที่จะไป รับเอ่อ ชุดครุยแล้วก็ถ่ายรูป สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับอีกวันสำคัญของโอ๊ตนะครับ ก็จะเป็นวันจริงที่จะรับปริญญาให้แสดงให้โลกรู้ว่ากูจบแล้วจบป.โทเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะเอารูปไปให้แม่ติดฝาผนังบ้าน ยังไงก็เดี๋ยววันนี้จะไม่มั่นใจนะว่าจะสามารถที่จะ ถ่ายวิดีโอในสถานที่จัดงานได้มากน้อยขนาดไหน จะพยายามให้ถึงที่สุดละกัน ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันไป ฮัลโหล ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าฮอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกำลังรอเขาจะถ่าย group photo หน้าหน้าหน้าฮอเพิ่งไป เขาเรียกว่าอะไรวะ ไป register มา ซึ่งได้เลขดีมากก็ให้ดูเลขนะ ได้เลขเก้า ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่ได้เลขเก้าก็เดี๋ยวจะให้ดูหน้าฮอว่าเป็นยังไงนะครับ หน้าฮอก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวก็จะใกล้ถึงเวลาที่จะเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวรอดูกันนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอเพื่อที่จะเข้าไปในฮอลล์ เดี๋ยวจะถ่ายรูปบรรยากาศในฮอลล์ให้ดูนะครับ ตอนนี้เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้ว ฮัลโหลน้อง ได้แถวแรกๆเลยดูดีหน่อย
Son Nuek Burkhart.